ไปลองขี่ดูก่อน
ตั้งชื่อว่าอะไรครับเนี่ย64เอี่ยว
อันนี้ตั้งชื่อว่า คาสิโน
คาสิโน
64เอียวฮะ ผมดูมันว่ากี่ที
อย่าทำให้เสียชื่อนะ ไอ้ยะไอ้ยะ
สวัสดีฮะ k&k custom วันนี้มา ทำ เขาเรียกว่าอะไร item เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ จะทำให้รถเราสวยงามมากขึ้น
อืม
เกี่ยวกับสายเบรกแล้วกัน วันนี้เป็นมากับสายเบรก ที่เราเคยเห็นกันเนี่ย ที่ใส่พวกรถ บ้านรถอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นสายยางแบบนี้ ดูใกล้ๆเลย เป็นสายดำ เป็นสายถักอยู่ข้างในนะครับ
อ่า
ประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยเราเป็นรถ custom ใช่ไหมล่ะ เราก็อยาก custom แม้กระทั่งสายเบรก <laughs> แต่ละอย่างส่งมาโห นี่นะครับผมก็ไปซื้อ
ตอนนี้เราก็ต้องมาดัดใช่ไหมโก้
ใช่ ไอเหล็กแป๊บตัวเนี้ยมันคือแป๊บเบรกของรถยนต์นะครับ ไปหาซื้อได้เลยที่ไหนก็มีขาย แล้วก็นี่หัวจอยมันก็จะมีหัวจอยเป็นเหล็กนะครับ หาเลือกซื้อที่มันเป็นเหล็ก มันจะมีอลูมิเนียม มีเหล็ก มีทองแดงนะครับ ผมเลือกที่มันเป็นเหล็กเพราะว่าผมจะเชื่อมอาร์กอน โอเค นี่ขั้นแรกก็ดัดมาลวด ผมเอาเนี่ย เหมือนเดิมอีกแล้ว
เดิมอีกแล้ว
ใครที่เคย
ไอเทมเลย
ติดตามมาก็จะรู้ว่าอันนี้คือ item rare เลยครับ ก็จะมาดัดใส่ก่อนว่าเราเอาทรงไหน ให้มันแนบเก็บมากที่สุดนะครับ พอมันแนบแล้วก็มาดัดใส่ของจริงเนี่ย ครับ แล้วก็มาเดี๋ยวไปเชื่อมกันก่อน เชื่อมแล้วก็ตัด ตัดแล้วก็เชื่อม
รอชมกันเนาะ
รอชมเลยว่า เด็ดแน่นอน
วันนี้เอาไปขี่ไหม
วันนี้ว่าจะเอาไปขี่อยู่
เดี๋ยวลองดูฝนนะ
แต่ว่าหาน็อตอยู่ <laughs> น็อตหายตัวหนึ่ง ดูฟ้าดูฝนกันครับ เดี๋ยวตอนเย็น ดีไม่ดีเดี๋ยวกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปขี่รถเล่นกันตอนเย็นครับ ไป มันใช้จานนั้นไม่ได้พี่ ที่คัสตอมไม่รู้จะเอาเข้ายังไงพี่ผมก็เลยเอาจานนี้มาใส่ แล้วก็มาปั๊ม แต่ถ้าเป็นหัวเหมือนรถยนต์ก็จะ หัวมันใส่มันไม่ได้สายมัน ต้องให้มันอยู่ประมาณ แต่ถ้าอยู่ประมาณ
มันหมดเตี้ยมันยกไอ้นี่ภาษาเขาเรียน
เอาไปดู
เอาไปดูงานมาใส่
SR กันสั่นนิดนึงเดี๋ยวคิดใหม่พี่ เดี๋ยวทดลองยังไงแบบ
ขอบคุณครับ
work ยังไงเดี๋ยวผม
ได้ได้
รายงานพี่ไปพี่
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่ ชิปร็อก
ชิปล็อก
วันหยุดสุดหรรษานะฮะ
ฮะ กินได้มากินในถุงมา กินปูอะ
พี่กินแล้วพี่โยนทิ้งพี่ทำเหมือนกินเฉยๆอ่ะ
เค็มที่ไหนผมกินออกเปรี้ยว
นี่ กินให้ดูของแท้
เค็มจริง
ใช่เลย
มาก็
ไรเล่นกีตาร์อยู่ ถ่ายอะไรหนู
ทำงาน
เอ้าโอเคถ่ายคันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคสวัสดีครับ K&K Custom Channel วันนี้ เสนอตอน คาสิโนชิคโน อุ้ย
แตก
โอ้กีตาร์ตัวโปรดด้วยรักมากดูตัวนี้ Rare item นะครับ Honda ผลิตกับ Yamaha นะครับ จับมือกันร่วมกันผลิตนะครับ รุ่นนี้ มีปิกอัพ2ตัว นะครับ หัวเป็นมีเนียมหัว เหมือน <laughs> พูดเหมือนโรงงานทำมา โอเค เดี๋ยวกีตาร์วางก่อน มา เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็ เป็น SR อีกแล้ว เป็นวันแห่ง SR 400 คันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่ทำต่อจากพี่นนท์เนาะซุ้มหนองแขมเจ้าของเขาเอาไปยิงเฟรมอะไรที่พี่นนท์มาให้ผมอะเก็บรายละเอียดต่อนะครับ ก็งานมาจากซุ้มหนองแขมผมก็มาเก็บต่อ พี่แกก็ไป วิ่งไปหลายที่อะไรก็ มาจาก หลายที่เหมือนกันครับ ก็คันนี้ก็จะเป็นรถที่จะ ส่งไปประกวดใน Hot Rod ปีนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วคันนี้ก็จะทำสีทำอะไรนะครับ ก็เหลือเนี่ยที่ผมเขียนไว้นะครับ เจ้าของพอดีเจ้าของมาเมื่อวาน ก็เลย เรียบเสมอกับบังโคลนนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันมีหน้าที่เอาไว้ซับบังโคลนนะครับ เวลาขึ้นเนินมันเตี้ยมากนะครับ ผมจะทำข้างล่างหนาหน่อย แล้วก็เวลาขูดมันจะได้ขูดไอ้ตัวนี้ก่อน มันจะไม่ถึงสีอะเอาง่ายๆ มันจะไม่ถึงสี ไอ้ตัวเนี้ยมันเปลี่ยนได้ไง มันเอามาทำเอามาเชื่อมต่อได้มันถอดชิ้นได้นะครับ มันไม่ใช่ชิ้นเดียวกัน ก็เดี๋ยวก็เหลือปั๊มโลโก้ตรงนี้ เดี๋ยวจะปั๊ม ผมก็ก่อนที่จะปั๊มโลโก้ก็ได้ขอเจ้าของเขาไง ต้องขอเจ้าของเขาก่อนว่าเราขอปั๊มโลโก้ตรงนี้นะว่าสวยไหมอะไรเงี้ย โลโก้ KK ก็ต่อมาก็จะเป็น เหล็กตัวนี้เหล็กดามนี่ เหล็กดามนี่มันดูไม่มีอะไร ผมก็ได้เสนอเจ้าของเขาไปว่าจะเอาเป็นลูกเต๋าไหม เป็นเหล็กเป็นเต๋าเนี่ยเต๋าพี่ต้องข้ามไปดูฝั่งนู้นว่าเป็นเต๋าแบบนี้ เนี่ย ก็เป็นเหล็กเหลี่ยมนะครับ เอามากึ่งกลมเป็นเต๋าเป็นเต๋าเป็นเต๋าเดี๋ยวเจาะรูเป็นลูกเต๋านะครับ นี่ก็เป็นเบรก ระบบเบรกนะครับ มันก็จะเป็นเต๋าประมาณนี้ก็เอามาใส่กับตัวนี้นะครับ เป็นเต๋าเดี๋ยวก็คิดอยู่นะครับ ว่าจะเอากี่ลูกแล้วก็มีลูกอะไรบ้าง จะเอาตรงไหนนะครับก็ยังไม่ได้คิด แล้วก็แก้ช่วงนี้บังโคลนมันชิดสปริงมันชิดบังโคลนมากก็เดี๋ยวจะแก้ออกสองข้างนะครับ เบรกก็จะใส่สปริงนะครับ เป็นสปริงเอาลูกยางนี่ออกก็เป็นสปริงเจอสปริงอยู่เดี๋ยวใส่สปริงแล้วก็ขาสตาร์ท ก็เราก็จะทำเป็น เนี่ยเห็นไหมแบบนี้เลยสไตล์นี้เลย แต่เป็นทองเหลืองนะ เป็นทองเหลืองนะครับ เป็นสไตล์นี้เลย เป็นลูกไฮโล2อันนะครับ ก็ หมดยังไม่หมดก็คือเบรกต่อไปก็เป็นเบรกเลยที่เราทำเนาะ เราทำไปแล้ว แต่ว่า เรายังไม่ได้เก็บงานก็ขึ้นมาขึ้นพวกลูกเต๋าขึ้นอะไรมาแล้วก็เหลือตรงนี้ เหลือพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยเราก็จะต่อทำให้มันเนียนๆนะครับ เบรกเนี่ยผมได้เก็บเข้าไปข้างในนี่ถ้ามองข้างล่างจะเห็นนะครับ มองข้างล่าง ผมจะเก็บเข้าไปข้างในหมดเลยนะครับโดยที่ ไม่ต้องมาวุ่นวายกับข้างนอกมันจะมองจากข้างในเนี่ยมันคือ มันหลบดีนะครับประมาณนี้เบรกผมก็ได้สร้างขึ้นมาแล้วก็พักเท้านี่ผมก็เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับเป็นไฮโล คือเจ้าของเขาบอกว่าเมียเขาชอบเล่นไฮโลเขาก็ขับรถให้เมียคันเนี้ย ขับรถให้เมียเมียชอบเล่นไฮโลก็เลยเอาลายไฮโลพวกแฮนด์พวกอะไรก็จัดให้แกไปนะครับนี่ ก็ปั๊มโลโก้ตรงนี้ด้วยอันนี้ปี23เราก็ปั๊มปีไปด้วยนะครับ เบรก ระบบเบรกหลังก็จะมีสายนี่ เป็นสายเบรกแบบแข็งนะครับแบบ เวลาเราชุบไปอ่ะเราถอดไปชุบมันจะเป็นเหมือนสายแกนน้ำมันเครื่อง วาล์ว สายน้ำมันเครื่องของ SR เดิมอ่ะเคยเห็นไหมตรงหัวเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นสายอย่างนั้นเลยเวลาเราเอาไปชุบมันจะสวยเข้ากว่านะครับ แล้วก็สายตัวนี้ เจ้าของอยากได้เป็นสายทองแดงไม่งั้นทองแดงไม่ทองแดงก็เป็นสายใส เดี๋ยวคุยกันอีกทีนะครับยังตัดสินใจกันไม่ได้นะครับ ไล่มามีเบรก มีปั๊มเนาะปั๊มขูดนิดนึงปั๊มเขา แบบเขาเซตระยะมาผมไม่ได้เป็นคนเซต แล้วช่างคนเก่าเขาก็บอกว่าให้เกียร์ออกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมถอดมาเจียร์มันไม่ยากอยู่แล้วพวกนี้มันต้องเซตระยะอยู่แล้วนะครับเขารถมาเนี่ยคือยังขี่ไม่ได้ไงจะมาขี่ได้ที่เราแล้วก็เสร็จที่เรานะครับ แต่ว่างานสีก็จะเป็นส่งให้พี่อีกคนนึงครับ อันนี้ก็กุญแจ มองมาเห็นกุญแจก็จะใส่แบบนี้เลย ใส่อยู่ไว้อยู่ตรงนี้แต่ข้างในเนี่ยเรากั้นเป็นช่องนะครับเพื่อกันน้ำกันอะไรนะครับ ก็มา จะได้แบบปลอดภัยเรื่องน้ำเข้าอะไร ไม่มีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับ ระวังขา ระวังขาตากล้องระวังขา ผมบอกแล้วมาข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเปลี่ยนยางเปลี่ยนให้มันเล็กลง เป็น เบอร์300อันนี้มันเบอร์325มันรถมันสูงไปแล้วก็ดูล้อหน้ามันใหญ่ไป ล้อเนี่ยผมก็ได้สร้างมาเป็นล้อตันนะครับเป็นล้อตันจับด้วยจานดิสแบบนี้ จานดิสเดี๋ยวเราอ่ะก็ไปกัดหาลายเอาเดี๋ยวคุยกับเจ้าของอีกที แกนโช้คคันเนี้ยเป็นแกนโช้คของ CBR นะครับ ก็เป็นคอแคบก็คอแคบนี่ของงานของนวิทย์นะครับนวิทย์สีชน ก็ ชุดหน้าก็จะมีประมาณนี้ก็จะใช้ปั๊มเบรกของรถเล็กธรรมดาเลยเป็นปั๊มมีโอปั๊ม ของยามาฮ่าพวก VR แล้วก็ ไฟหน้านะครับก็จะมีขาจากไฟหน้ามาก็จะมีลูกเต๋าเหมือนเบรกจำได้ไหม เบรกตอนแรกก็จะมีลูกเต๋าแบบนี้ แล้วก็ไฟก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเอี่ยวเป็นลูกเต๋า ข้างบนก็จะเป็น5สวิตช์อยู่ตรงกลางแล้วก็นี่ก็จะใส่ตุ่มนะครับเป็นตุ่มเป็นลูกเต๋าอะครับง่ายๆแต่เต๋าแบบนูน มาถึงแฮนด์ก็เป็นงาน เขาทำมานะครับลูกค้าเขาทำมาแต่ผมอะเป็นคนมากัดลูกเต๋า ทำให้มันมีลูกเล่นอะไรเนี่ยพวกลูกเต๋าพวกอะไรผมก็ กัดมา จะได้แบบ ก็อย่างที่บอกอะเมียเขาชอบเล่นไฮโลก็เลยเอาลูกเต๋าเยอะๆหน่อยนะครับ ตุ๊กตาก็เป็นตุ๊กตาสั้นตุ๊กตาประมาณนี้เลยแฮนด์อันนี้เขาเรียกว่าแฮนด์วี ก็10เท่าไหร่พี่ก้อง จำไม่ได้เดี๋ยว
นิ้วไหม
ฮะ
ถึงนิ้วไหม
เกิน น่าจะ12 14มั้งน่าจะ14อ่ะนั่งดูแล้วนั่งดูนั่งดูมันก็ท่าไป
คอนเซ็ปต์คือรถขี่เล่นไฮโล
ขี่เล่นไฮโลอ่ะขี่ไปเล่นไฮโลอ่ะแต่ตอนนี้คือปัญหาคือท่อดังมาก พอท่อดังมากขี่ไปเล่นไฮโลไม่ได้เลย
ก็ฝากติดตามตอนจบแล้วกัน จะเพ้นลายเป็นรางรูเล็ตอะไรตรงล้ออ่ะที่ตันก็คือ
ใช่ ใช่พวกเนี้ยก็จะเป็นรางรูเล็ต
เล่นเยอะคันนี้
ใช่พวกหูพวกอะไรก็จะเอาออกแล้วเอาออกไอ้นี่ล้อก็จะเป็นรางรูเล็ตที่ทำตันแบบเนี้ยเพราะว่าเราจะเพ้นลายเป็นรางรูเล็ตนะครับ แล้วก็ท่อก็จะเอาลงเหมือนฝั่งนู้นเลย ท่อก็จะเอาลงเป็นฝั่งนู้นเลยขาตั้งก็จะย้ายมาอยู่ข้างหน้า เพราะว่าท่อมันขึ้นมาแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่สวยผมก็เสนอเจ้าของเขาไปเจ้าของเขาก็บอกว่า โอเค <laughs> โอเคน้องทำไปเลยครับ <laughs> ผมก็ขอบคุณเจ้าของรถคันนี้มากเลยเข้าใจผม แบบคุยกันรู้เรื่องครับเข้าใจทุกอย่างอะไรประมาณนี้ครับก็ ขอบคุณแกนะครับแกก็อยาก เหมือนสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่เนาะเขาก็ทำกับคนอื่นมาช่างดังๆมาอยู่แล้วครับเขาก็รู้จักหลายคนแต่ว่าเราเป็นช่างรุ่นใหม่เนาะเขาก็อยากสนับสนุนอะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณแกด้วยนะครับ แกชื่อพี่เบียร์นะครับ <laughs> ก็ มีท่อท่อลงไปแล้วก็อันนี้มันสูงเดี๋ยวก็จะกึ่งไอตัวเนี้ย ใหม่เป็นลูกเต๋าเหมือนฝั่งนู้นแหละ ก็ฝากไว้ด้วยครับคันนี้ ก็ปลายปีนี้ก็งานฮอตลอดก็ ต้องทันแล้วแหละจังหวะนี้ ก็ พยายามทำให้เร็วให้ไอเดียคิดไอเดียออกมาให้เยอะที่สุดด้วยครับก็คันนี้ก็เป็น หนึ่งคันที่ตั้งใจทำมากๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ K&K Custom ลาไปก่อน พอยังจบแล้ว
สวยแล้ว เอาสีฟ้าไปแต่มันเป็นเทาเฉยเลย
ทำไม
ลูกใครมันผสมสีให้ โอ้ สมกับ